ครับ สวัสดีครับ เอ็ม บี เจอใช่ไหมครับ ตอนตอนที่แล้วครับที่มาตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นประตูเดียวนะครับ TOSHIBA นะครับ TOSHIBA มัน จี อาร์ ขีด เอ หนึ่งแปดศูนย์ สี่ C D นะครับ สอนไฟฟ้านะครับ ว่ามีปัญหาไม่เย็นนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยน Strainer Dryer ตัวใหม่นะครับ Strainer Dryer สองทางแบบสองทางแล้วก็ใส่ตัววาล์วบริการหรือวาล์วสอนนะครับ ตรงนี้เชื่อม เชื่อมด้วยตู้เชื่อมนะครับ เอ้ยเชื่อมด้วยบักกีนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ vacuum อยู่เชื่อมเสร็จแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้นะครับ เอ อี หนึ่งสามสามศูนย์ วาย เค นะครับ เป็นคุณทรนะครับ น้ำยาก็ H R หนึ่งสาม ซี เอ นะครับ เกจ low ก็ต่อเข้าวาล์วบริการตรงนี้ สีเหลืองนะครับ ก็เข้าถังน้ำยา อาร์ สาม ซี เอ นะครับ แล้วก็สีแดงเกจ high ก็เปิดเกจนะครับ เข้า vacuum นะครับ โอเค เดี๋ยวรอ vacuum แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็มีเอาหักเอานี่ออกนะครับ ตรงที่เชื่อมปิดตายออกนะครับ ตรงวาล์ว service ไอ้วาล์วบริการตรงนี้นะ ที่เชื่อม เพราะว่าต้องเชื่อมใหม่ ทีนี้จะ vacuum เติมน้ำยาไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง วันนี้จะถ่ายแบบสั้นๆนะครับ เดี๋ยวยาวเดี๋ยวเบื่อกัน สั้นๆ แต่ได้ใจความก็โอเคแล้วนะครับ แก้ปัญหาหน้างานให้จบก็โอเคนะครับ โอเค อันนี้ก็ vacuum น้ำนะครับ ลงที่สามสิบนะครับ ปิดเกจ high นะครับ โอเค ถอดปลั๊ก vacuum ก็ทำการเติมน้ำยา อาร์ สาม ซี เอ เข้าระบบนะครับ เปิดเปิดนะโอเค เปิดเบาๆนะ เติมจนกว่าน้ำยาจะหยุดไหลนะครับ แปดสิบเก้าสิบ โอเค หยิบวิ่งแล้วนะครับ ปิดเกตนะครับ ที่เก้าสิบ เจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละ เดี๋ยวเช็ครั่วกันนะครับกันเหนียว โอเคก็เช็ครั่วรอยเชื่อมนะครับกันเหนียวนิดนึง น้ำสบู่ โอเคสามจุดที่เชื่อมใหม่นะครับ เพราะตัวเดิมยังจะมีรอยคราบน้ำมันด้วยนะครับตรงนั้น โอเค แล้วก็เตรียม กระแสแอมนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กกัน ถ่ายคลิปแอมไว้นะครับเดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย จะได้ดูกระแสสตาร์ทนะครับ โอเค ศูนย์จุด แปดสาม แปดสอง เริ่มดูดน้ำยา ตอนนี้กระแสลงมาที่ ศูนย์จุดหก หกเก้า นะครับ หกเก้า หกแปด น้ำยาอยู่ที่ สิบ สิบ พี เอส ไอ พอดีนะครับ โอเค ไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วนะครับ พอดีเลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับ เปิดข้างซ้ายหน่อยนะครับ โอเค กระแสก็ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ที่เพจจะ เพจก็ ศูนย์จุด ศูนย์จุด ห้าหก นะครับ เกินนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ หกเก้าละ รอเผื่อเราเอา วาล์วซ้อนออกนะครับ จะมีน้ำยาออกนิดหนึ่ง สเตนเนอร์เริ่มอุ่นๆ รุ่นนี้ด้านหลังร้อนนะครับ อุ่นๆ ซ้ายขวา ซ้ายขวาเข้าอุ่นๆนะครับ เดี๋ยวแผงวิ่งสามจุดนะครับจุดนี้ จุดด้านหลังแล้วก็จุดด้านข้างข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับมีแผง ระบายความร้อนวิ่งหมดเลยนะครับรุ่นนี้ โอเค thinner thinner layer จะร้อนนะครับอุ่นๆไม่ร้อนมากนะครับ กระแสขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ความเย็นตีขึ้นนะครับขึ้นมาที่ สิบสอง พี ไอ นะครับ ดูด้านหน้าตู้เย็นเดี๋ยว ของลูกค้าจะเยอะเนี่ย ต้องดูช่องฟิต ช่องฟิตเริ่มติดมืออ๋อเริ่มเย็นนะครับเย็นเย็น มือจับจะมีความเย็นนะครับ ติดมือนะจากด้านล่าง ด้านล่างจะเย็นกว่าก่อนนะเนี่ยมือเอามือจับนะครับ ติดมือตึ๊บๆเลยนะครับ ด้านบนเย็นทีหลัง รุ่นนี้เย็นล่างกัน โอเค ก็ปรับอุณหภูมินะเบอร์สี่ก็พอแล้ว โอเคเย็นเจี๊ยบ ผ่าน ไม่ร้อนมากนะครับแพง โอเค ขึ้นมา สิบสอง พี ไอ นะครับ กระแสก็เท่านี้แหละ ศูนย์จุดหกเก้าเจ็ดศูนย์ ผ่านแล้ว ช่องฟิตไอ ตู้ทำ ประตูเดียวจะดูง่ายนะครับ เพราะว่า จับรู้เลยว่าเย็นหรือไม่เย็น ตัวนี้ก็ เช็คหน่อยนะครับมีรั่วซึมไหมนะครับ ไม่มีก็ปิด ฝาปิดไป ที่ไหนแล้วฝาปิด โอเคครับ ก็ปิดวาล์วสวิตช์ไปนะครับ เราบริการตรงนี้ไป ที่ขาดไม่ได้ก็อย่าลืมใส่ถาด น้ำทิ้งให้ลูกค้านะครับ ตู้ประตูเดียวก็พยายามกดละลายน้ำแข็งทุกๆเจ็ดวันนะครับ เพราะว่าต้องกดละลายเองนะครับ กดละลายก็ตรงนี้นะบางคนจะไม่รู้นะครับ จะมีปุ่มกดละลายน้ำแข็งอยู่นะจุดนี้ ตรงกลางเนี่ยนะครับ กดทุกๆเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวเขาจะเด้งเองถ้าไม่เด้งก็ อ่าเทอร์โมสตัท เสียนั่นเองนะครับ โอเคยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน โอเคฝากด้วยครับ TOSHIBA ประตูเดียว